อันยองค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่อง
JustPaan อีกแล้ว
JustPaan อีกแล้วค่ะค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับออฟกันเลยนะคะ ก็คือรายการ
เอ้ย รักหลับกับออฟกัน Special ค่ะ
เชื่อ เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากให้พวกเราทำนะคะ
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่า อี พี เนี้ยไม่ได้มีแค่ออฟกัน
ใช่ แต่ก็มีใครด้วย
อะอะอะ
<laughs> เป็นบุคคลที่แสดงซีรีส์ที่เรากำลัง react อยู่ตอนนี้นะคะ
ใช่
<laughs> ก็คือนิทานพันดาวเลยค่ะ ใครคะ
เอ่อเอิร์ธมิกนั่นเองค่ะ
ใช่ ก็มาดูกันเลยดีกว่าเนาะ ชื่อตอนว่า กับเรื่องรักรับลับของเราสามสี่คนนะคะ <laughs> ทำไมถึงสามสี่คน
อืมสามสี่คน
โอ้ย
คิดถึง
จริง เฮ้ย มาชิกุชิ เออน่ารัก เฮ้ย
อืม
รักหลับกับออฟกัน Special
เชียว
ใหม่ วีฟู้ดมิกขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลี ถ้าอ่อนอย่าลอง
โอ้ย
แถวนี้มีผีอำด้วยเหรอวะเนี่ย
<laughs> เอ้ย
<laughs> เฮ้ย
เสียงอะไรน่ะ
<laughs> เสียงอะไรนะ
เฮ้ยเอานอนสองคนไม่ใช่หรอ
หรือว่า
หรือว่า ตื่นเร็วกว่าปี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ข้าง
กลับมาแล้วนะครับกับรักเรา Special
ใช่แล้วรักหลับครั้งนี้เนี่ยพิเศษกว่าครั้งไหนๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นเออเขาเรียกว่าแคมป์แต่
ๆถ่ายรูปไป
ใช่
แคมป์ของเราเนี่ยเป็นแคมป์ทิพย์เพราะว่าเราออกไปไหนไม่ได้
แทบ
เราก็เลยมาจัดแคมป์ที่หน้าบ้านตัว
แบบดิ
ใช
อ่
เอง
่แต่ว่าเราไม่ได้มากันแค่สองคนมี
า
แคมป์ข้างๆเราวันนี้เนี่ยเขาก็มาตั้งแคมป์เหมือนกัน
ก็ว่าเมื่อกี้ตอนนอนอยู่เสียงดังมาก
เออเสียงโอ้ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเสียงอย่างนี้เลยเอ้ยไปปลุกเขาหน่อยไหมเขาจะนอนเพลินกันเกินไปแล้ว
เออ ได้ ขาเขาพันกันเกินไปแล้ว
เออ
เฮ้ย
ตื่นได้แล้วไหวตื่นได้แล้ว
แต่ตื่นไม่เกิน
โคตร
เอ้ย
ขอถามหน่อยสองคนเนี้ย
ครับ
ตั้งเต็นท์ข้างๆในการอนุญาตเขาสองคนหรือเปล่า
ไม่เต็นท์เขาควรตั้งให้ใหญ่กว่านี้เพราะสองคนนั้นเขาตัวใหญ่มากไม่ใช่ตั้งแค่ครึ่งแค่นี้
มาถ่ายรายการทั้งทีเนี่ยเอาอะไรมาฝากหรือเปล่า
อืม
มีไหม
มี
ไหน
ไหน
หยิบมา
เฮ้ย
โอ้
กูถามจริงๆนะสองคนตั้งใจเอามาให้กูจริงหรือเปล่า
เขาเอาไปวางแล้วลืมไว้ไง
ลืมลืมลืมนี่เลยครับผม V Food Mix ขนมขาไก่รสไก่เผ็ดสไตล์เกาหลีครับผม
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
กิน
เอามารับขวัญพี่ออฟกันครับผมในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรือนหอหลังใหม่
เออ
หลังนี้เหรอหลังนี้
หลังนี้ อันนี้อันนี้แคมป์หน้าบ้าน
วีฟู้ดมิกขนมขาไก่รสไก่เผ็ดสไตล์เกาหลีนะพี่นอกจากจะกรอบอร่อยและครบรสเนี่ยก็ยังเคี้ยวเพลินสุดๆเลยครับผม
ขอกินเลยได้ป่ะต้องต้องแบ่งไอ้เอิร์ธป่ะต้องแบ่งป่ะ
แบ่งเลยเถอะ
อ่าแบ่งแบ่งแบ่ง
ครับ
เฮ้ย
ทุกคนเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยดีครับ
เพียงกระปุกแล้วสามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้าเองเหรอ
สามสิบเก้าบาท
ใช่พี่ถ้าปิดใจกินเพลินกันนะพี่ไปหาซื้อกันได้ง่ายๆเลยครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับเพียงกระปุกละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองจ้า
นี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าอยากถามว่าตอนถ่ายเนี่ยวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
วันนั้นมันต้องได้กินขนมไอ้ขนมมิกนะครับเป็นแบบเต็มมือเลยแบบกินเข้าไปเข้าไปทีเดียวสี่สิบ take ครับผม
โอ้
จริงที่เห็นปากแดงหน้าแดงนี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์อะไรนะ
จริง
เผ็ดจริง
เอิร์ธเนี่ยเคยมารายการของเราแล้วนะครับแต่ว่ามิกเนี่ยยังไม่เคยมาถามถึงเอิร์ธก่อนเขาที่แล้วมามีท่านอนแปลกๆถึงสามท่าด้วยกัน
พี่ออฟจำได้ไหมน้องกันจำได้ไหม
จำท่านี้ได้
จำท่าให้ดู
อนุญาตนะทุกคน
ใช่
อย่างนี้นอนอย่างนี้
แล้วมีท่าอะไรอีกอ่ะ
นอนอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้เหรอ
เออใช่
เรานอนให้ดูหน่อยท่าตั้งแต่
แรก ท่าที่สองอ่ะ
ท่าที่สองเดี๋ยวต้องเอาขาไปทางนู้น
อ่ามัธยม
นอนเท่นะ <laughs>
แล้วต่อไปคือท่านอนปัจจุบันแล้ววะ
อ่าท่านอนปัจจุบัน
ปัจจุบันก็ยังหาที่นอนหัวเตียงไม่นอนเลย นอนอยากจะเขาไม่นอน
แต่จริงผมเห็นเขามีท่าแปลกๆแบบ
เช่น
หรอ
หลับไปเลย
อันนี้คือหลับ
เออ
หลับไปเลยเหรอ
หลับไปเลย
สั่นขาด้วยเหรอ
ใช่
ใช่หลับไปเลย
อ่ะแล้วท่านอนไอ้มิกอะท่านอนมิกอะ
แปลกนิดนึงก็เวลาแบบ
อ๋อหัวใช่ไหมเรา
แบบ
หัวกับหมอนหัวกับหมอน
แล้วมันไม่เห็นกันเลยไง
ทำให้ดู
ก็เขามานอนอันนี้ไง
อ่ะ
เขาว่าแบบว่า
อ๋อก็จะเป็น
พี่เอิร์ธอะจะมีแบบว่าคอนโดอะที่อยู่ใกล้ๆกับจีเอ็ม
ขัดสมาธิ
มิกก็เลยแบบมานอนด้วยบ่อย
อ๋ออย่างนี้นะ
แล้วถ้ามีแบบท่าไหนที่เราสามารถแบบนอนไม่หลับนะ
กัดไม่ดิ้น
โอ้โห
ยังไงมันยังไงพูด
กระตุกทั้งคืนเลย
จริงเหรอ
นอนนอนแล้ว
ๆ
จริงเหรอ
ขอร้อง
ตกเหวเหรอ
ตกเหว
แล้วไงอ่ะ
ออกกองนิทานพันดาวเนี่ย
ครับ
นอนที่ไหนลำบากหรือเปล่าเพราะแบบเราต้องไปขึ้นดงขึ้นดอยมีกางเต็นท์แบบนี้ไหมหรือว่าเรานอนที่แบบว่าบ้านแบบดีๆเลยโรงแรมอะไรอย่างงี้
เป็นโรงแรม
เรา ใช่เป็นรีสอร์ทอะไร
โรงแรมรีสอร์ท
ก็คืออยู่ที่เดียวเลย
เงี้ยพี่
ย้าย
มันหลายที่มากจนแบบไม่ได้นับอะพี่เพราะย้ายโลบ่อยอย่างเงี้ย
อืมก็คือไปค้างยี่สิบแปดวันพร้อมๆกันเลยปะ
ใช่
ยี่สิบแปดวัน
โห
ยี่สิบแปดวัน
เลยอะ
จริง
แต่ว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบถ้าสมมติคนตะคอกใส่เราเราไม่ชอบใช่ปะ
เกือบเป็นเดือนเลยนะ
เร่งถ่าย
ผมชอบผมร้องไห้เลยผมร้องไห้เลยเวลาคนตะคอกใส่อ่ะคือผมมาเคยเรียน
เราเคยร้องไห้เลยเหรอ
acting กับวินเมธวินครับผม
อ่า
เออแล้วมันมีซีนแบบผลัก
ฮะ
เออ
ส่งอารมณ์กันเงี้ย แล้วอยู่ดีวินก็ตะคอกเลยผมผมตกใจผมเลยร้องไห้เลยเออร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย
ไอวินงงปะ
งง
อันนั้นมันการละคร เออ
อย่าหาทำ
กลับมาอีกครั้งครับกับการอรรถพันธ์การละครเพราะว่ากันเนี่ยชอบดูละครมากวันนี้เราก็จะให้มิกกับเอิร์ธเนี่ยสาธิตเอ่อการเล่นละครแบบที่ใน
เขาดูแบบมีเซนส์มากอะ
อ่ะ
คลาส acting ว่าวันนั้นทำยังไงกันบ้างเราต้องผลัดกันพูดคนละประโยคใช่ไหมอ่ะใครจะเริ่มก่อน
อืม
อ่าอ่าเริ่มก่อนเลยเขาจำไม่ได้จริง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เออ
โอ้
อุ้ย
แรงไป ไอ้เจ้า
อุ้ย
ร้องจริงปะเนี่ย
โอ้โหจริงนะ
กูก็กลัวกูก็กลัวกูก็กลัว
ร้องเลยอ่ะร้องร้องเลยอ่ะ
อุ้ย
ไม่เป็นอย่างนี้นี่เอง
อุ้ย
ไอ้นี่เคยร้องไห้ ต่อหน้ามิกปะ
พี่เอิร์ธ
บ่อย
จริงเหรอเรื่องอะไรไหนไหนตาเราแล้วตาเราแล้ว
เอาจริงป่ะผม วันนั้นถ่ายสักอย่างฟังเพลงเพื่อชีวิต
อุ้ยแต่ถ้ามันจะเมื่อกี้นี้ฉันก็แบบน้ำตาไหลนะ
น้ำตาไหลร้องไห้เลยมาเลยเอ้ยแต่บางครั้งอ่ะเขาแค่ได้ยินเสียงระนาดดนตรีไทยเขาก็ร้องแล้ว
<laughs>
มันเพราะอ่ะพี่
อืม
เดี๋ยวให้เตตีให้ฟังไอเตตีละนาดเป็น
อืม
จริง
เออไอเตตีละนาดเป็นค้างคาวกินกล้วย
เออ ร้องไห้ดังเพลง เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเมื่อกี้เราฟังแบบนี้เราฟังว่าเขาทะเลาะกันนู่นกันนี่เยอะแล้ววันนี้เรามีเกมครับเกมนี้มีชื่อว่าเขาเป็นใครนะคะ พูดไม่จบพูดไม่จบ เขาเป็นใครนะคะ
เกมเขาเป็นใครนะคะกติกาคือพวกคุณทั้งสี่คนต้องทายพฤติกรรมการนอนของเพื่อนๆให้ถูกต้องออฟกัน
เออ
อีกแล้ว
ทายพฤติกรรมของเอิร์ธมิกเอิร์ธมิกทายพฤติกรรมของออฟกัน
อืม
เอาเริ่มแล้วนะฮะ
เริ่ม
ระหว่างเอิร์ธมิกใครคือคน ที่คืนแรกก่อนถ่ายซีรีส์ทานพันดาวเวลาตีสามยังไม่หยุดเดินเดินอยู่นั่นแหละเพราะมีอาการตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ
หนึ่งสองสาม
ผมว่ามิกเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของมิก
อืม
แล้วมิกก็อาจจะแบบตื่นเต้นแล้วก็เหมือนแบบเฮ้ย คือขยันจนนอนไม่หลับ
กันว่าดิเอิร์ธเพราะกันอะ เมื่อนานมาแล้วตอนวิ่งปั่นปันน้ำใจกันเคยนอนห้องเดียวกับเขาและเขาก็เดินไม่หยุดขนาดโทรศัพท์เข้าไปชาร์จในห้องน้ำเขายังวิ่งเข้าไปเล่นในห้องน้ำแล้วก็บอกปิดไฟน้องกันปิดปุ๊บเขาก็เดินไปห้องน้ำไปเล่นโทรศัพท์ในห้องน้ำเดินอย่างนี้ทั้งคืนครับกันก็เลยว่าน่าเป็นดิเอิร์ธ
เมื่อนานมาแล้ว
และคำตอบของข้อนี้ก็คือ
เออ
อืม
เออเหรอทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วเอิร์ธไม่ได้ตื่นเต้นเว้ยแต่แค่
ตื่นเต้น
ไม่ไม่มันแค่แปลกที่เวลาแบบเวลาเอิร์ธไปนอนที่อื่นเอิร์ธชอบนอนไม่หลับมันวันแรกอะมันเพิ่งถึงเลยเอิร์ธ
จริงเหรอ
อือฮึ
ก็จัดของจัดทีมอะไรเงี้ยแล้วก็แขวนเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบก็เลยนอนดึกหน่อยตีสาม
อืม อืม ไปที่ข้อต่อไปเลยเอิร์ธ
ข้อต่อไปครับ ระหว่างเอิร์ธมิก
ใครคือคนที่พี่ออฟพ่วงกับสั่งห้ามแต่ง
เออ
อ่าอันนี้รู้
หน้า จนต้องแอบไปแต่งหน้าเข้าฉากเอง
อ่าหมายความว่าไง
เฮ้ย
อันนี้แล้วกัน
เออ
เออมา
มิกเผื่อหนึ่งเอาทั้งคู่เลยเนาะ
โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไม่
เฮ้ย
เออเออ
ก็เผื่อคำตอบมันต้องแบบว่าวนไปวนมาเผื่อเขาวางไว้ว่าเออมิกสลับกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ อะไรอย่างงี้และคำตอบข้อนี้ก็คือ
มิก มิก มิก
ฉันเอง
ผมมิกแทบไม่ได้แต่งหน้าเลยพี่เรื่องเนี้ยทำไม
ตอนแรกอะวันแรกเลยคือช่างแต่งหน้าก็แต่งหน้าให้ตามปกติพี่เขาบอกว่า
ลบหน้า
มันหล่อไปไปลบหน้า
แล้วเราไปแอบเติมในห้องน้ำเหรอ
คิ้วเพราะว่า คิ้วเอิร์ธอะมันแตกแค่นิดเดียวเองแต่พี่ออฟมาเห็นตอนที่เอิร์ธแบบเขียนคิ้วอะ
เขียนคิ้วพอดี
เหรอ
ใช่แค่คิ้วเองใช่
เอาเหรอก็เลยเป็นอย่างนั้นไป
อย่างนั้นไปใช่อ่ะอีกข้อหนึ่งระหว่างเอิร์ธมิกสองคนนี้ใครเคยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเหตุผลเพราะว่าเพราะเพื่อนไม่ยอมมานอนด้วยตามสัญญา
มิก
มิกแน่
ฉันว่ามิก
นี่
โอเค
ฉันว่ามิก
เขาควรจะไปเออสามข้อติดเป็นไปได้ยังไง
หนึ่งสองสาม
อ่า
อ่า
ฉันว่ามิก
และคำตอบข้อนี้ก็คือ
จะเป็นเอิร์ธเหรอฉันว่ามิก
มิกแหละ
อ่าอะไร
เออ
วันวันนั้นอ่ะก็คุยกับไอเอิร์ธว่าเอ้ยขอนอนด้วยเพราะวันนั้นมันเหนื่อยอะไรเงี้ย
ภายในเตียงสามฟุต
อืม
สามฟุตเอง
อ่าฮะ
เออ
ก็เคยเคยเกิดแบบนี้แล้วแต่ก็ไม่ได้โกรธอะไรกันอย่างเงี้ยเพราะมันไม่ให้นอนเออก็จบอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แต่ว่าวันนั้นมันบอกว่าให้นอน
อืม
มาเลยแล้ว
เออ
แต่ขออ่านบทก่อน
ใช่แต่ว่ามิกก็เลยนอนเตียงมิกแล้วสักแป๊บหนึ่งหันมามองมันเล่นโทรศัพท์อยู่ เออ
โอเคเดี๋ยวจะให้นอนเดี๋ยวจะให้นอน
อืม
เอ้ย
จะจะจะให้อ้อนด้วย
โอ้ย
เฮ้ย
แต่ขออ่านบทก่อน
อืม
เออแต่ มองไปทางมิกก็เอ๊ะเห็นมันหลับตาอยู่ก็คิดว่ามันนอนแล้ว
อืม
ก็เลยอ่ะกูก็เล่นมือถือไปเรื่อยจนมันลืมตามานี่ก็เลยแบบอ้าวมึงยังมึงยังไม่นอนหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็โกรธไปเลย
ไม่โกรธเลยเว้ยถ้าบอกว่าไม่นอนก็คือไม่นอนไม่ได้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
เออ เออแต่เราแบบบอกก่อนไงว่าโอเค
เออ
โอ้ย สารสารกัน
ช่วงสารชลทัศน์
สารพี่น้องกัน
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวกันกับปะปีเนี่ยหลังจากที่เราฟังเหตุการณ์แล้วเราจะมาตัดสินว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกปะปีว่าไง
อืม
ผมว่าเอิร์ธผิด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเอิร์ธไปรับปากเขาไว้แล้ว
เออ
ใช่ไหมการที่คนคนรับปากไว้แล้วเนี่ยแล้ว
คือใช่ไหม
ใช่
แล้วให้ให้สิ่งที่เขาสัญญาไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
ถือว่าผิด
ซึ่งมิกก็พูดมาแล้วว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเคยนอนด้วยกันมาแล้วสามฟุตนี้
เออ คือเรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่
ใช่งั้นศาลตัดสินว่า
เอิร์ธเป็นคนผิดครับ
แต่เดี๋ยวก่อนสิ
คุณอย่าเถียงผมคืออัยการ
เพราะว่า ข้อที่สี่ครับระหว่างเอิร์ธกับมิกใครที่ไม่ยอมนอนชอบหาของกินตอนกลางคืน
น่าจะเป็นมีก็
เคี้ยวเปิดมา
มีก็
กำลังกินเลยอะ
แต่เออแต่เมื่อกี้มันมันก็ชอบซื้อสั่งของมากินนะปะปีเยอะๆหนึ่งสองสาม
นิสัย
เอา
และคำตอบของ
เนาะ
เอา
ข้อนี้
เอา
ก็คือ
ผมเอง
อ๋อ
ห้าทุ่มครึ่งโทรมาหาผมอะให้ผมไปกินเป็นเพื่อน
อ่า
เพราะถ้ากินคนเดียวจะไม่อร่อย
อ๋อ
ใช่
มาที่โจทย์ของฝั่งเราบ้าง
ได้เลย
ข้อแรกนะครับ
ครับผม
ก่อนนอนใครในสองคนนี้นะครับมีพฤติกรรมต้องฟังเสียงฟ้าเสียงฝนก่อนนอนจนต้องโหลดแอปเข้าเครื่องมือถือฟังก่อนนอนเกือบทุกคืน
โอเค
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง
ปึ๊บ
ที่เอิร์ธเลือกน้องกันเนี่ยเพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนรักสนุก เออแล้วก็เลยอยากได้ยิน
ตอนคืนก็คือฟัง
ฟ้าฝนสนุกตรงไหนวะ
ใช่ อยากได้ยินเสียงแบบฟ้าร้องแล้วก็ได้ยินเสียงฝนตอนคืนเพื่อตัวเองจะได้หลับสบาย
อืม
ผมว่าพี่ออฟอะจริงๆแล้วเขาเป็นคนสงบ
อ๋อ
เออตอนกลางคืนเขาอาจจะอยากฟังเสียงแบบเสียงกบร้องอะไรอย่างเงี้ย
เอายัง
เอาเลย
และคำตอบก็คือ
ออฟ อื
ฉันเองจ้ะ
ม
ไหนเล่าไหนเล่าไหนเล่า
เพราะว่าฉันเนี่ยเวลาตอนกลางคืนเนี่ยฉันเป็นคนชอบชอบฤดูฝนมากชอบฝนตกมากๆแล้วเวลานอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดเสียงฝนนอน
เออ อ่า
อ่าโอเคข้อนี้
ได้หนึ่ง
ผิด
เต็มสองได้หนึ่ง
ได้หนึ่งเต็มสองได้หนึ่ง
ไปที่ข้อต่อไประหว่างออฟกัน ใครคือคนที่ติดผ้าเน่าตอนนอนถ้าขาดผ้าเน่าคือนอนไม่หลับเลย
กันนะ
อืมน่าจะกัน
ตอบแล้วนะ
ตอบ
หนึ่งสองสาม
เฉลยแล้วปะ
ยังไงยังไงอ่ะน้องกัน
เออไปได้ยินมาจากไหนอะ
ก็ผมถ่ายรถโรงเรียนเทปเดียวกับพี่กันไง
แล้วกันพูดเหรอวันนั้นอะ
ใช่
อีขาดหมดแล้วเนี่ยแบบอยากให้แบบปีดมแบบอยากให้แบบปีดม
เอาไว้ย ดูนะ
โอ๊ยมันมีกลิ่นละกันอ่ะก็ชอบเอามือแต่นี้มือเปิดกันก็ชอบเอามือแบบ
ไปล้วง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 ไอ้ตรงที่มันเป็นเม็ดเม็ดอ่ะ
ใช่ นี่ไง
อ๋อมันขาด
อ๋อขาดด้วย
โอ้โห
แล้วเวลาซักทำยังไงน้องกัน
ไม่เคยซักเลยค่ะ
ถามจริง
จริงๆ ข้อต่อไป ใครชอบออกกลอุบายว่าบ้านหรือห้องนอนของตัวเองเนี่ยมีทุกอย่างแล้วหลอกให้เพื่อนไปหาที่บ้าน
อ่าอันนี้รู้เลย
ออฟเหรอ
ใคร
มั่นใจเลย
หนึ่ง
หนึ่งสอง
พี่ออฟนะ
สองสาม
สาม
เอ้า จริงเหรอ
เอา
ไม่บอกอ่ะ ไม่บอกเราจะได้คะแนนเพิ่ม
จะได้
ทำไมถึงคิดว่าเป็นกัน
เพราะว่าได้ได้ยินมาว่าน้องกันอ่ะติดเพื่อนและชอบชวนเพื่อนๆมาเล่นที่บ้าน
เอ้ยแต่ผมว่าพี่ออฟน่าจะแบบติดเพื่อนปะ
อืม
เออน่าจะเป็นคนชวนเพื่อน
อืมและคำตอบข้อนี้ก็คือ
ทำ
กัน
เอ้
อ่า
ย
อีกข้อหนึ่ง
ก็คือว่ากันเนี่ยชอบแบบเวลาเหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ชอบให้คนไปอยู่ที่บ้านแล้วนอนดูหนังอะไรเงี้ยเราก็จะหลอกเขาไปแต่ละวัน วันนี้เราทำหมูกระทะไหม
<laughs>
ทำ
ยิ่งกว่าหมูกระทะอีกจ้ะมีสระน้ำในบ้านเลยจ้า
เออเขาก็ไปซื้อ ใช่บางทีแบบช่วงโควิดอะไรเงี้ยก็สั่งสระว่ายน้ำมาเอารถออก
โอ
ลองน้ำซะเต็มห้มดบ้านเลยตื่นเช้ามาน้ำทะลักออกเต็มท่วมหน้าหมู่บ้านเลย
อืม
โอเคอ่ะ
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย ถามว่าเมื่อตื่นนอนแล้วต้องวิ่งไปเอาน้ำหอมมาดมก่อนเช็คว่าตัวเองยังได้กลิ่นอยู่ไหม
ขอตอบเลยละกัน
และคำตอบก็
จริงเหรอ
จริง
คือ
ทาดา ที่ตอบน้องกันเนี่ยเพราะว่าได้ยินมาอีกทีเหมือนกันว่าน้องกันอะชอบชอบฉีดน้ำหอมในระหว่างวัน
และคำตอบก็คือ
ผิดแน่เลยอ่ะ
อ่า
ทำไม
ไม่เชื่อ
ทำไม
ไม่ใช่ไปเจอคนนู้นคนนี้มาเยอะแล้วก็แบบต้องกลับมาเช็คเพราะว่าโควิดอาการที่จะต้อง
อ่
อ๋อ
อ๋
เช็คก็คือหนึ่งต้องได้
า
อ
กลิ่น
ได้กินแล้วก็
ได้รับรสชาติ
ใช่
ใช่
ตอนนี้นะครับทีมกันกับปะปีแล้วก็
อะไรเงี้ยจะได้
อ้าว
โอ
ทีมมิกกั้บเอิร์ธเนี่ยคะแนนเสมอกันอยู่แต่ว่าเกมเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นเกมต่อไปกันเลย
ไป เกมเต็นท์นี้ใครเอ่ยกติกาก็คือทุกคนต้องเข้าไปอยู่ในเต็นท์คนละหลังใครที่ออกมาจากเต็นท์เป็นคนแรกและคนสุดท้ายถือว่าแพ้คนที่ออกคนที่สองและที่สามจะได้คะแนนไป
อืม
อ๋อ
มีเวลากำหนดห้ามเกิน สองนาที
โอเคพร้อม
เอามา งั้นเข้าเต็นท์ได้เลย ออกมากันหรือยังอ่ะ
ยังยังไม่ออก
ผมว่านะ ผมออกคนที่หนึ่งแล้วให้การออกที่สองแล้วก็อย่างน้อยคะแนนมันก็เท่ากันอยู่
ไม่มีใครมาแบบนี้
ไม่มีใครออกหรอกเราออกไปแกล้งมันได้
ออกยัง
ยัง
อืม
เอาละ ออกเลยปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เท่ากัน
เห็นไหมกูว่าคนนั้นเขาบรรลุโสดาบัน ผมว่าเนี่ยออกคนหนึ่งออกคนสี่ ผมคิดว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวก็ไปตาดู
คำตอบก็คือคนที่ออกมาคนแรก
คือใครอ่ะ
มิก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
วิ่งชนะเหรอ ได้สองแต้มเหรอ
เรามีคุณคนละหนึ่งคะแนน
โทรหาได้ไหมขอแค่นี้
โอ้
โอ้
ที่
โอ้โห
และให้พูดคำว่าขาไก่ออกมาให้ได้ ใครใช้เวลาน้อยสุดชนะ
เริ่มกันก่อน เพราะว่าทีมเราเนี่ย คะแนนเราเยอะกว่า
ใช่
กันนะครับเลือกโทรหาแม่โอเร่นะครับ คือช่างแต่งหน้าที่แต่งให้พวกเรามานานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มโทรกันดีกว่า แม่แม่แม่มิกเขาเออพรีเซนเตอร์อะไรนะโฆษณาล่าสุดอะ
มิกขาไก่
เออโอเคครับขอบคุณครับ
โทรหาใครดี เดี๋ยวลองโทรก่อน ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน มึงคุยกับกูเดี๋ยวกูแพ้เพื่อนฮัลโหลเพื่อน
โอ้โห
โอเคโอเคโอเคถือว่ารอดตัวไป เดี๋ยวต่อไปเราจะโทรหา ดับเบิลยู สี่
โอ้โห
ยังไงอยากจะถามว่ามิกมันเป็นพรีเซนเตอร์อะไรนะ อ่ะโอเคขอบคุณแค่นี้นะ
โอ้
โอเค
เออ
ไม่น่าโทรหาไอเต เอางี้
ครับ
คู่นี้เนี่ยใช้คำว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วคู่นั้นห้ามใช้
อืม
อ้าวอะไรอ่ะ
พูดอะไรเลยอะ
ห้ามใช้คำว่าพรีเซนเตอร์
ห้ามใช้
อ่ะมิกโทรก่อนนะ
โอเค มิกโทรก่อน
อ่ะมิกโทร
โทรหาใคร
พี่บอยต้วน
เขาเป็น
เขาเป็นผู้จัดการของมิกเองเขาเป็น
อย่างนี้เขาต้องรู้แน่
อ๋อพี่บอยผู้จัดการ
พี่บอยอะไรไก่เผ็ดเกาหลีนะ
พี่บอย
อะไรไก่เผ็ดเกาหลีเร็วๆตอบเร็ว
นี่ตอนนี้อยู่กับพี่พี่ยุ้ยป่ะ
เออตอบแล้ว
ๆโอเคอ่ะตอบไปตาดีเอิร์ธเดี๋ยวค่อยมาดูเวลากัน
เดี๋ยวผม กำลังโทรหาพี่แอดครับ แม่แม่แม่
แม่ไปกินข้าวอร่อย
แม่ค่ะ
แม่ไปกินข้าว
เออขนมแม่ขนมขนมเผ็ดเผ็ดขนมเผ็ดเผ็ดแม่
เออ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับ
สรุปเกมที่สามนะครับใครได้เวลาเร็วที่สุดนั่นก็คือ
นี่ว่าฝั่งนี่ปะ เอิร์ธมิกอะ
เหมือนกัน
มิก
เอาเย
อ่าไง
ซึ่งเอาสามคนมารวมกันยังไม่เท่าผมและผมก็ต้องรอให้เขาโทรกลับมาอีกก็คือไอเทรับแล้ว
ติดเอาไว้
ไม่พูด
แต่ที่ไม่ต้องคาดเดานะครับผมก็คือขาไก่มิกครับผมเป็นขาไก่ที่เด็ดที่สุดในตอนนี้ต้องยกให้เลยนะครับผมของ V Food Mix รสไก่เผ็ดเกาหลีเป็นความเผ็ดที่คาดเดาไม่ได้อย่าลืมนะจ๊ะมิกก้าท้าให้ลองจ้า
เนี่ย
เออ
แต่ว่าเรายังมีอีกเกมนะครับเกมนี้เชื่อว่าน่าจะตัดสินแล้วล่ะเพราะว่าเป็นเกมสุดท้ายนะครับเกมชื่อลับๆนับดีๆจงเลือกชื่อคนจากเพลงนี้โดยห้ามเลือกคนที่มีชื่อมากที่สุดและน้อยที่สุด
หืม
องน้อยออก
ออกก่อนไปเล่นเลย
โอเค โอนอยออก
ไปเล่นเลย
อ่ามีเล่นหนึ่งสองสาม ตะปีสองกันสาม
โอเค
เออสี่
ออฟออฟกันออฟออฟมิกมิกเอิร์ดมิกมิก เตนิวกันกันกันมิกมิกมิกเอิร์ดออฟออฟกันออฟเอิร์ดเตเตนิวกันกัน
นิว
ออฟออฟออฟนิว
นิว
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 อุ้ย
เอิร์ดเอิร์ดมิกมิกมิกเตนิวมิกออฟกันออฟมิกเอิร์ดม
นิวแหละ
ไม่ช่วยเลย
ิ
ไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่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 นิวก็กัน
อ่ะมิกเลือกใคร
แต่กันกันแรกๆเยอะมากนะ
ออฟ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 กัน
เออแต่หลังๆนี้ก็น้อยไง
กัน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 มี
เออเออ
นิว
อ่ะ
นิวแหละมั้ง
สองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
ถามจริง ต้องเอากลางๆเฮ้ย
อ่ะปะปี
กูคงไม่เลือกออฟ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 ออกแน่ๆ เอาเอิร์ธ
ดูกันนะครับหนึ่งสองสาม
โอ้ย
โอ้ย
อ่าอุ้ยมากกว่าหนึ่ง หรือจะเลือกตัวเองดีวะ
เลือกตัวเอง
เอาเตเอาพี่เตครับ
อ่ะ
ผมเลือกเอ่อพี่เตครับ
กันเลือกไปแล้ว
นะ
พอเลือกพอเลือกสองคนนี้เลือกที่เต็ง งง
เลือกเลือกมิกครับ
เฮ้ย
อ่า
อ่าโอเค
ฮะ
มีเยอะมากเลยนะ
เยอะมากเลยนะ
ว่า
เออ
สองสาม
สาม
เดี๋ยวดิเฮ้ยเต้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกแล้วเท่ากับว่าเอิร์ธออกหกครั้งเตออกสี่ครั้งนิวห้าครั้งมิกสิบสามครั้งเพราะฉะนั้นคนที่ได้คะแนนก็คือออฟแล้วก็มิกจ้า
สิบแปด ลงไปแล้วสิบ
เอ
และเราจะเอาคะแนนที่ได้นะครับสองคนมารวมกันออฟกันได้ทั้งหมดเจ็ดคะแนนตอนนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นเอิร์ธมิกว่าได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ครับ
อ่า
เอิร์ธมิก
หกป่ะ
หกคะแนน มึงแพ้
รูปน่ารักอะ
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นผู้ที่จะโดนทำโทษก็คือเอิร์ธกับมิกบทลงโทษของเรานะครับเราจะมีค้องนะครับมาให้นะครับและสองคนนี้จะต้องเอาหน้าผากนะครับ
ฮะ
หม่งไปที่ค้อน
โห
ให้ความดังเกิดขึ้น เก้าสิบ เดซิเบล
หื
โอ้
ม
เริ่มได้เลยจ้ะเอิร์ธจ้ะ
หน้าผากใช่ไหม
เอาอย่าพูด
โห
โอ้
เจ็ดสิบสาม
โห
อ่ะอ่ะอ่ะลดให้เหลือเจ็ดสิบห้าเดซิเบลก็พอ
ดีมาก
เอามาใกล้ๆ
โห
แปดสิบสี่อ่ะโอเคถือว่าผ่าน
อ่าได้
เอาละนะ หนึ่ง
เออ
เฮ้ยนี่ดัง
เจ็ดสิบเก้าผ่านไหม
เออ
ผ่าน
ทำไมมันดูเบากว่าไอ้เอิร์ธเยอะเลย
ลองเลยลอง
ไหนดูดิไหนเราลองลอง
เอ้า
โอ้โห
อย่างนี้เลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
โห
โอ้โห
<laughs> เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่นะ อุ้ยแปดสิบสี่โอ้ยก็ผ่านอยู่นะ
ผ่านผ่าน
อ่า
<laughs>
ไม่ต้องลองทุกคนก็ได้
เออเออลองเร็วเร็วเร็ว
เราเร็วเราเร็วเหลือ
สุดท้ายก็คือ
มันแข่งเพื่อ
ไม่ต้องแข่ง
โอ๊ย
โอ้
อุ้ยร้อยห้านะจ๊ะไม่ใช่เล่นๆอ๋อสวัสดี
ไม่
อ่ะ
อ่าถามความรู้สึกมิกกับเอิร์ธหน่อยดีกว่าว่ามารายการรักหลับของเราแต่ว่าเป็นเออรักหลับเป็นแคมป์ทริปเอ
โอเค special อ่า
เทป
อเป็นไงบ้างวันนี้
special
สนุกครับผม พอได้มาเล่นเกมกับพวกพี่ออฟพี่กันแล้วก็พี่เอิร์ธก็สนุกดีครับขอบคุณนะครับ
อืม นี่ให้ทั้งคู่ฝากผลงานหน่อยแล้วกันครับ
ครับผมตอนนี้ผมกับพี่เอิร์ธก็มีซีรีส์เรื่องนิทานพันดาวนะครับผม
ครับ
ฝากด้วยนะครับผม
ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเข้มข้นขนาดไหนฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
อ่าแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณเอิร์ธนะครับแล้วก็มิกด้วยที่มาให้ความสนุกกับเราและที่สำคัญเลยนะครับต้องขอขอบคุณ V Food Mix ขนมขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลีนะครับใครที่ยังไม่ได้ลองความเผ็ดอร่อยที่คาดเดาไม่ได้นะครับรีบไปลองแบบด่วนๆเลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณมิกกับเอิร์ธมากๆเลยนะคร
ขอับคุณนะครับไว้วันหลังมาใหม่นะจ๊ะ
บขอบคุณครับ ได้เลยครับ
และตามธรรมเนียมของรักหลับนะครับไหนๆก็มากันแล้วเราต้องถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกกันหน่อยนะครับผม
อืมเก็บไว้ดูเก็บไว้ดู
อืม
มา
ไม่
สำหรับ อี พี นะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเราพบกันใหม่นะครับเผื่อครั้งหน้าเนี่ยเราจะได้มีแบบว่า อี พี Special แบบนี้อีก
ใช่ครับผมวันนี้ก็ Good night บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นอนกันเถอะ
<laughs>
ใหม่ วี Food มิกขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลี ถ้าอ่อนอย่าลอง
เออ ต้องเปลี่ยนเพลง
อืม
เปลี่ยนเพลง
ใช่ไหม
จบแล้วนะคะ เย้จบแล้วนะคะสำหรับ reaction นะคะ รักหลับกับออฟกันนะคะอี
อืม
พี
เชียว
Special
ที่มีพี่เอิร์ธกับมิกมาออกนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ตลกมาก
ตลกมากอ่ะจริง
<laughs>
เป็นแบบว่า special ที่แบบ นานๆมาทีแต่แบบตลกอ่ะ
ตลกจริงจริงดีมาก
จริง คือแบบโห
ชอบมาก ปั่นจัดอะ <laughs> ดีมากนะคะทุกคนก็อย่าลืมไปรับชมนะคะรายการรักหลับกับออฟกันนะคะ
ใช่
ทาง channel ของทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยนะคะ
แล้วก็ อย่าลืมนะคะไปดูนิทานพันดาวกันด้วยนะคะทุกคนเอ้ย
ใช่ค่ะทุกนอนทุกวันศุกร์นะคะสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งค่ะ จี เอ็ม เอ็มยี่สิบห้านั่นเองค่ะ
เอ็มยี่สิบห้า
<laughs> วันนี้ก็มาทำรายการรักหลับกับออฟกันนะคะ ที่ทุกคนคิดถึง
ใช่
อีกสักครั้งเลยนะคะ ก็ถ้าใครที่รอคอนเทนต์กับออฟกันอยู่ แล้วก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง JustPaan เลยค่ะตรงนี้เลยบ๊ายบายจ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ